นี่คือบรรยากาศนะบรรยากาศด้านบนนะฮะ
เอางี้เอาทางนี้ดิเนี่ย สีเนี้ย
ชั้น 4ครับ หมอกนะอันนี้คือหมอก
ถ่ายแล้วหล่อไหมถ่ายแล้วไม่หล่อไม่อยากถ่าย
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเขาสุกิมนะจังหวัด จันทบุรีนะหลังจากที่ออก ไปขึ้นเขาคิชกูฏมาแล้วนะ ก็เลยมาแวะที่นี่เพราะว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดที่ เป็นครูบาอาจารย์ในสายหลวงปู่มั่นนะครับคือหลวงปู่สมชายทิตวิริโยนะ คือเป็นศิษย์ในสายของหลวงปู่มั่นครับ คือพระอุปัชฌาย์ท่านก็คือหลวงปู่จูมพันธุโลนะ หลวงปู่จูมพันธุโลเนี่ยก็เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่ฟั่นอาจารโรด้วย นะฮะ ตรงนี้เป็นศาลาบุรพาจารย์นะครับถ้าเกิดเรามองดีๆนะฮะตรงนี้เห็นไหมฮะ หลวงปู่มั่นนะฮะองค์กลาง นะครับ หลวงปู่มั่นองค์กลางแล้วก็หลวงปู่สมชายนะฮะ เราเดินมากันนะครับว่า มีการตอนนี้คือมีการสร้างเจดีย์บุรพา ทิตวิริยาประชาสามัคคีนะผมอ่านเอานั้นเนี่ยผมไม่รู้ชื่อหรอกผมอ่านที่ป้าย
ชื่อยาวมาก
ก็คือว่ามีฉายาของหลวงปู่สมชายนั่นแหละ ให้ดูบรรยากาศนะครับนี่ ที่เห็นอยู่นะครับคือกำลังสร้างเจดีย์นะครับ วัดแห่งนี้นะครับหลวงปู่สมชายนะ ดำริสร้างนะ เป็นสถานปฏิบัติธรรมนะ ตรงนี้ครับตรงนี้จะมีรถรางขึ้นไปนะครับเดินก็ได้ขึ้นรถก็ได้ ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปแล้วกันนะครับไปรีบเดินรีบขึ้น
เที่ยวหลักร้อยราคา
มาถ่ายบ่อยแล้วพี่เนี่ยเบื่อแล้วจะถ่ายก็ถ่ายมาถ่ายให้กล้องมา
มาดิ
ถ่ายตรงก็คุณบุ้มระวัง
เดี๋ยวให้คนเขาเดินขึ้นไปก่อน ให้คนเขาเดินขึ้นไปก่อนค่ะ
มาเลยถ่ายให้มา
มาเลยค่ะถ่ายกันเลยค่ะ
คือ มันคือเดินไหวแหละขึ้นเขาแป๊บเดียวก็ถึงแหละอันนี้ เดินขึ้นมานะครับ สรุปไม่ได้รอรถรางนะ ก็เหนื่อยอยู่ เหนื่อยธรรมดาแหละว่าเราเดินขึ้นสูง
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
ตรงนี้เป็นหลวงพ่อศิลาครับมหามงคลนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาเช้าๆผมไม่แน่ใจว่าโรงทานนี้จะมีทุกวันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
สาวที่เดินขึ้นมาหรือขึ้นรถ
มีข้าวต้มนะฮะก๋วยเตี๋ยว เป็นโรงทานนะทานกันฟรีๆเลยครับ ครับมานี่ไม่ต้องกลัวอดนะครับ ด้วยบารมีของหลวงปู่สมชายฮะ
นะเราได้ซื้อหมู
แต่ท่านมรณภาพแล้วนะครับ
คนละเล็กน้อยหมูก็ต้องซื้อทุกอย่างลูกต้องซื้อหมดลูกนะต้องซื้อเข้ามานะเรามาร่วมกันคนเล็กน้อยบริจาคทานกลับไปจะได้รวย
คือจะมีตึก60 ปีเฉลิมพระเกียรตินะ จะบอกไว้เลยครับว่ามีอะไรบ้างชั้น 4 ครับหุ่นขี้ผึ้งพระกรรมฐานฮะ ชุดหยกชุดเครื่องมุกจากประเทศจีนนะ ชั้น 3 พิพิธภัณฑ์โบราณหลายสมัยครับ ชั้น 2 สักการะพระบรมสารีริกธาตุครับ ชั้น 1 ห้องประชุมปฏิบัติธรรมนะเราไปดูกัน ครับหน้าตึกเฉลิมพระเกียรตินะครับมี ไม้หอมนะฮะกฤษณาครับซึ่ง ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับพระองค์ทรงปลูกฮะนี่ฮะ ทรงปลูกเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2520 ครับ อันนี้ทางขึ้นครับไปเลย ถอดรองเท้าก่อนนะครับตรงนี้ อ๋ออันนี้ชั้น 2แล้วตรงนี้เนาะหรือยังไง อ๋อมีของเก่าของอะไรเยอะมากเลยฮะ อ๋อชั้น 2ด้านล่างอันนี้ ชั้น 3เราขึ้นมาชั้น 3ชั้น 2นี่ กราบพระบรมสารีริกธาตุด้านล่าง ตรงนี้เป็นบริเวณชั้น 2นะครับ มากราบพระบรมสารีริกธาตุกันนะครับ นี่เป็นภาพพระบรมสารีริกธาตุครับ อ๋อ เป็นพระธาตุหลวงปู่สมชายนะครับ แปลสภาพเป็นพระธาตุ ตรงนี้เป็นบริเวณชั้น3พิพิธภัณฑ์นะของเก่าของสะสมเยอะแยะเลยครับ ดูแต่ตามืออย่าต้องนะฮะเสียหายรับผิดชอบด้วยเขียนไว้นะฮะ มีถ้วยชามครับ คงจะโฟกัสแต่ละจุดไม่ได้เนาะ มีเครื่องโลหะ ต่อไปเราไปชั้น4กันครับ เป็นรูปหุ่นขี้ผึ้งนะ บุรพาจารย์นะครับ ทางเข้านะครับก็หลวงปู่คงมา หลวงปู่จุมมันตุโลไง หลวงปู่ตูนนาตุโล ก็เป็นหุ่นขี้ผึ้งสายหลวงปู่มั่นทั้งนั้นเลยฮะหลวงปู่ขาวครับ หลวงปู่สามกินจโนแห่งวัดไตรวิเวกสุรินทร์ หลวงปู่ศรีลา อาจารย์บันอุตโม หลวงปู่สิงห์ขันธยาขโมหลวงปู่สิงห์เนี่ยเป็นกองทัพธรรมนะศิษย์หลวงปู่มั่นที่หลวงปู่มั่นเนี่ยให้ความไว้วางใจมากนะครับ ปู่คำดีประภาโส ปู่เทศเทศรังสีครับแล้วก็มีพวก นี่เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะ
เครื่อง มันก็เครื่องถ้วยจีนน่ะแหละพี่
ลายคราม
เครื่องถ้วยเครื่องลายครามจีน
จุดนี้นะก็จะเด่นกว่านะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายป่าครับ คือนี่ก็เป็นหลวงปู่เสาเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นครับนี่หลวงปู่มั่นตรงนี้ครับ ครับพามาชมครบนะฮะ ก็ที่นี่นะฮะที่วัดเขาสุกิมหลวงปู่สมชายฐิตวิริโยครับ มาเขาคิชฌกูฏแล้วก็อย่าลืมแวะมานะฮะที่เขาสุกิม ดูวิวหน่อยไหม ดูวิวหน่อยนิดนึง มีวิวด้านบนให้ชมนะฮะเพราะว่าชั้นบนสุดนะฮะ นี่คือบรรยากาศนะบรรยากาศด้านบนนะฮะ
เอางี้อ่ะทางนี้ดิเนี่ยเอาเนี้ย ถือเนี้ย
ชั้น4ครับ หมอกนะอันนี้คือหมอก
ถ่ายแล้วหรอถ่ายแล้วหรอไม่อยากถ่าย